โรคไตระยะที่5นะคะก็คือมีค่า GFR น้อยกว่า 15% เป็นโรคไตระยะสุดท้ายนะคะตอนนี้ท่านใดที่ทานยาเบาหวานทานยาความดันสูงหรือยาต่างๆที่ท่านได้ทานยาประจำนะคะพยายามตรวจติดตามค่าการทำงานของไตของท่านดูค่า GFR นะคะ GFR ค่านี้นะคะคนปกติก็คือ มากกว่า 90% นะคะไตระยะ3นะคะอยู่ในช่วง GFR อยู่ในช่วง 30-60% ต้องเริ่มคุมอาหารได้แล้วไตระยะ4 GFR 15-30% นะคะส่วนไตระยะที่5 GFR น้อยกว่า 15% นะคะพยายามตรวจติดตามค่าการทำงานของไตของตัวเองนะคะอย่ารอให้ถึง GFR น้อยกว่า 15 เพราะมันเป็น โรคไตระยะที่ฟื้นฟูได้ยากนะคะทำได้ดีที่สุดก็คือประคองอาการเพื่อทำเส้นฟอกไต
ท่านใดสนใจคู่มือเมนูอาหารโรคไตกินอย่างไรให้ไตฟื้นเล่มนี้ติดต่อปูได้ที่ลิงก์ไบโอด้านบนเลยค่ะ
I can tell what he implied.